ไพ่ขึ้นอินคู่ ไพ่ขึ้นเป็นปีฉลู ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับ เอ่อ ในเรื่องของพลังงานของตัวคุณเนี่ย ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่คุณต้องใช้ความขยันขันแข็งนะ คุณตั้งใจทำอะไรก็ตามขอให้ ทำสุดความสามารถ ทำด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่ ไพ่ขึ้นอินคู่เนี่ยคือมันต้องมีความขยันแข็งแล้วต้องอิงการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้างด้วยนะ คือไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอคอยนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของสายคือมันเป็นเรื่องของการที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำแล้วเต็มที่แล้ว แต่ก็อย่าทำอะไรคนเดียวจนเกินไปนะ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของปีฉลูเนี่ยบ่งบอกเรื่องของการที่ทำอย่างเต็มที่ ทำอย่างสุดความสามารถและหนักเบาเอาสู้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณแล้วนะครับ และ คนอื่นๆเนี่ยที่จะมาสนับสนุนช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้าง มันต้องเกิดจากการที่คุณทำแล้วได้เห็นหรือทำแล้วคนอื่นเห็นทำแล้วคนอื่นเขา จะเข้ามาสนับสนุนจากการกระทำที่คุณเริ่มเอาไว้แล้วนั่นเองไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะบ่งบอกเรื่องของการสร้างความ เก่งนะเกิดจากการศึกษาเกิดจากการเรียนรู้เกิดจากการจัดการบริหารตัวคุณให้มันมีความเก่งไปยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะให้แนะนำให้คุณไปไหว้พระศิวะนะครับที่บิ๊กซีราชดำเนินนะและคุณสามารถไปไหว้ที่เทวาลัยพระศิวะมหาเทพปิ่นเกล้านะครับให้พระศิวะปัดเป่า สิ่งร้ายสิ่งไม่ดีให้มีพลังงานที่ดีให้คุณเกิดความสำเร็จที่ดีตามที่คุณปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเนี้ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ